เอ้ยกล่องกล่องกล่อง
เดี๋ยวรอดูเลย
มึงกล่องกล่องกล่อง
เราดูเหี้ยอะไรไม่มีทางไอ้สัตว์ อารมณ์แบบ
กล่องกล่องกล่อง
ไม่รู้รีวิว
กล่องกล่องกล่อง
ทำไมวะ
ช่วยไงอ่ะ ดึงหน่อยดึงหน่อย จ๋าปีนจ๋าปีน
เหี้ยจ๋าไอ้สัส
จ๋า
เฮ้ยไอ้มี่ช่วยกูด้วย
แบกมันยังไงอะ กระเป๋ากูจะร่วงอีก
ไอ้จ๋า
นะ
ร้อย เชี่ยมันดูดไม่เลิกเหรอ
เรียบร้อย
แล้วทำไงวะเนี่ย
ตรงนั้น
เชี่ยแล้วคือมันก็รู้แล้วว่ามันเป็นไอ้นั่น
มิกเตรียมรับนะ มีเตรียมรับมีเตรียมรับ ตามเตรียมรับโอเค
รับแล้วรับแล้ว เหี้ยจ๋าไม่กดตี
มีฮิวไหม